สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม MaxSliderTV นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Y8 ครับ Y8 ครับ นี่ Y8 ครับ เกม Y8 นี่ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่ ไม่ใช่ดิ Y8 เนี่ยผมว่ามันเป็นเว็บที่รวมเกมแบบ เก่าๆทั้งเก่าทั้งใหม่ อะไรหลายๆอย่างเยอะมากเลยนะครับ Y8 เนี่ย แล้ววันนี้ครับ ผมจะมาลองรื้อฟื้นเกมเก่าๆดูครับ เก่าๆสำหรับผมนะ นะครับสำหรับผมมาเกมแรกครับ ในเกมนี้ครับ โซนิกครับแป๊บนึงลดเสียงกันครับ เกมโซนิกครับ โซนิกเกมนี้ไม่รู้ว่า มีใครเคยเล่นหรือเปล่านะครับเอ้ย ไม่แน่ใจว่า ใครเคยเล่นบ้างครับเนี่ยครับ แล้วต้องเป็นโซนิกภาคนี้นะครับเป็นภาคนี้ครับ นานหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าผมจำได้ว่า ภาคนี้นี่ผมเคยเล่นใน ห้องคอมของโรงเรียน หรือเปล่าวะ เล่นยังไงครับ นี่ครับแบบเก็บเหรียญอย่างเงี้ยครับ เนี่ยผมจำได้เลยครับเมื่อก่อนผมชอบเล่นอย่างเงี้ยครับ นะครับแล้วก็ไปครับ ไปเลยครับไม่สนใจโลกนะครับวิ่งครับผมเล่นไม่จบนะครับผม แค่เล่นให้ดูเฉยๆครับ เฮ้ยอ๋อตรงนี้มีเด้ง มีอย่างนี้ครับ นั่นเนี่ยเหรียญตกอีกแล้ว เดี๋ยวผมเล่นผ่านด่านหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ชิบหายแล้วช่างแม่ง ช่างเหรียญ ไม่เก็บก็ได้วะ Y8 นี่มันศูนย์รวมเกมเก่านะครับผมว่า ผ่านแล้วครับ เนี่ยสำหรับโซนิกฮะ โซนิกภาคนี้นี่ผมเล่นมานานนะครับ ไม่เล่นนานนี่เขาเรียกว่าอะไรเคยเล่นมาก่อนนะครับ ปิดไปครับ อีกเกมหนึ่งครับเกมนี้นี่ผมจำได้ว่าผมเคยเล่นในโทรศัพท์ครับ ไม่รู้ว่านานหรือเปล่า นี่ครับไอเกมแบบวางของอย่างเงี้ยฮะ ภารกิจคืออะไรผมไม่ค่อยทราบนะครับจำไม่ได้ โอ้ยเสียงน่ารักเลยโอ้ย ล่วง อ๋อ นี่ครับมันต้องการเม็ดฝนนะครับ ผมจำได้แล้วครับ นี่ เป็นเกมสำหรับเด็กนะครับ ตอนผมเป็นเด็กผมก็เล่นนะครับเนี่ย อันนี้ก็เด็กอยู่ครับ แต่ไม่เด็กเหมือนเมื่อก่อนครับ เนี่ยครับเมื่อก่อนผมเล่นโคตรชอบเล่นนะครับเกมเนี้ย ผมผ่านไปหลายด่านมากเลยครับ สำหรับเกมนี้นะฮะ
โอ้ย
เป็นเกมสำหรับเด็กครับถัดไปนะครับ เกมนี้ครับเกมหมาแมวครับ ผมว่าทุกคนน่าจะเคยเล่นนะครับ ผมเล่นกับเพื่อนครับเกมนี้ผมจำได้2 player นะครับ Beginning and Bring it on ไปเลย ระดับเทพเลย ทำนานจัดเลยดีกว่า เล่นยังไง กดอะไรวะ กดอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงเอ้ยไม่โดนโอ้โห ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับเนี่ยโอ้โห ไม่โหดจัง ไม่โหด เต็มหัว double จัดแน่นอน อุ้ย จัดซะหน่อยแล้วจังหวะนี้ คอมพิวเตอร์โอ้เจ็บ อุ้ย เอ้ยก็ไม่โดนนะต้องดูลมนะครับตรงนี้ครับเต็มหัวเลยฮะ ลงมาทางเราต้องแรงหน่อยฮะโหเกือบไม่โดนแล้ว มันไปให้ช็อตตลอดเลยฮะ เอ้ย มันใกล้ตายแล้วครับ แพ้แน่ แมวสู้กับหมา บ้าหรือเปล่า เนี่ยแหละครับ เกมเนี่ยแหละครับ ต่อไปครับ เพื่อนรักนักขุดทองครับเกมนี้ ผมจำได้ว่ามันเคยเล่นมันเล่นได้2คนนะครับเกมนี้ผมเคยเล่นอยู่ที่ไหนไม่รู้ครับ เนี่ยครับ ปุ๊บ อ๋อกดตัวอะไรวะเนี่ย กดลูกศรลง เดี๋ยวเอาเมาส์ก่อน โอ้หยิบทองครับ นี่ครับอย่างเงี้ยครับ มันจะมีเวลากำหนดนะครับผมจำได้ว่ามันเล่นได้2คนด้วยครับเกมนี้ แต่เป็นเวอร์ชันไหนไม่รู้ครับ ผมเคยเล่นกับพี่ผมครับ เล่นแข่งกัน สนุกครับเกมนี้สนุกอยู่ เมื่อก่อนผมเล่นสนุกมากเลยเล่นกับพี่ ถุงๆนั่นนะครับเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดหยิบได้นี่ ข้างในเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะของดีเสมอไปครับ มีทั้งของดีแล้วก็กระปกหมาเลยครับ แล้วเกมนี้ครับ ผมจำได้ว่า มันเป็นเกมที่ เมื่อก่อนเนี่ย ผมเล่น กระโดดไข่นะครับ เอื้อเด้ง เมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นโคตรจะบ่อยครับเกมเนี้ย <coughs> บอกไว้เลยครับ ผมเล่นบ่อยมากเกมนี้ นี่ครับต้องรอจังหวะมาครับตรงนี้จะเป็นไข่นะครับตกได้ไม่เกินนี้ครับ โอ้ล่วง ก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไม่มีอะไรมาก เกมสำหรับเด็กเหมือนเดิมครับ ก็ตอนเมื่อก่อนครับแล้วเกมนี้ครับ ผมบอกแล้วว่า ผมจำได้แม่นเลยครับเกมเนี้ย ผมเคยเล่นตอน เมื่อไม่5ก็6ปีที่แล้วครับ แม่งเก่าชิบหายครับเกมเนี้ย พูดเลยครับ ต้องไปงับไอ้นั่น แผ่นๆใช่ปะ เฮ้ยนี่คอขาดครับแม่งโคตร hardcore เกมเนี้ยพูดเลยผมรอระเบิดก่อนงับระเบิดเล่นดีกว่า มายังมายังระเบิดระเบิด ระเบิดไม่มาครับมีระเบิดด้วยอ่ะจำได้ หายไปไหนแล้ววะ เกมนี้แม่งโคตรเก่าอะผมจำได้ว่าเก่ามากเลยครับระเบิดเฮ้ยโอ้โหผ่านไปแล้ว เป็นเกมสำหรับเด็กเหมือนเดิมครับ ตูมตายห่าครับจบครับ แล้วก็เกมนี้ครับ มันก็ไม่ได้เก่าอะไรมากนะครับแต่ว่า เป็นเกมที่ผมบอกแล้วผมชอบมากครับเกมเนี้ย ผมชอบมากครับ เป็นเกมให้เราสร้างครับ สร้างทัพเรา ตั้งแต่คนป่าครับ คนป่าแล้วก็ไปจนถึงแบบ ยิงเลเซอร์เทคโนโลยีเลยครับ มันแบบสนุกมากครับ เกมเนี้ย ผมชอบเล่นมากครับ ผมจำได้ว่าผมเล่นจนชนะครับ รอซื้อไดโนเสาร์ก่อน มาแล้วซื้อไดโนเสาร์เลย เสร็จปุ๊บก็ปั๊มตัวยิงระยะไกลครับ ปั๊มตัวยิงระยะไกลเลยรัวๆนี่ ไดโนเสาร์ไปแทงแล้วก็ยิงระยะไกล นี่กดเลย เฮ้ยมันอัศวินแล้วอะ อ๋อลืมอัพไปตรงนี้ครับ มันจะมีให้อัพตรงนี้ด้วยครับ อัพยังไงว่าลืมแล้ว หนึ่งครับ อัศวินแล้วอะ นี่คืออะไรวะ เฮ้ยอัพยังไงอะ ไม่ ไม่นะไม่ เล่นไม่เป็นนะครับเฮ้ยนี่ไงได้แล้ว อัศวินมาอัศวินมา อ๋อรู้แล้วครับว่าอัพตรงไหนมีปืนครับมีตัวปืนอยู่กลัวอะไร โอ้โหนี่หลงฝูงฮะ พี่แกหลงฝูงครับ นี่ฮะเรามาอัพฐานเราดีกว่า นี่ใช้ 14,000 EXP ครับตอนนี้มีอยู่ 9,000 ต้อง อันนี้คืออะไรเนี่ย ยิง อันนี้ยิงลูกไฟครับ เอารถม้าไปก่อน 13,000 แล้วจะ 14,000 แล้ว อัพดีครับ นี่ครับกลายเป็น ยุคไหนแล้วก็ไม่รู้ครับเนี่ย 1,000ซื้อเลย แล้วก็400แล้วก็200 200 200ไปไปไป มันจะเริ่มแพงขึ้นนะครับเฮ้ยอมตะชัวร์เลย เป็นอมตะฟันแทงไม่เข้า EP เท่าไหร่ครับ 45,000 อัพครับ 1,000จัดเลย นี่ผมมาเล่นโชว์เลยครับ เกมนี้ผมชอบมากบอกเลยอมตะฟันแทงไม่เข้า อมตะฟันแทงไม่เข้า สร้างปืนอีกคนหนึ่งแล้วกันเอ้ยอันนี้ 40,000 เท่าไหร่ 45,000 นี่หว่า รอก่อนครับ 45,000 อัพครับ เป็นในนี่แหละครับ ยุครถถังนะครับยานยนต์ โอ้ 2,000 หมดตัว GG เลย เฮ้ยโหไม่น่ารีบใช้เลยครับ โหไม่คุ้มเลย นี่ คนเดียวก็เฟี้ยวได้วะ นี่คนเดียวก็เฟี้ยวได้ คนเดียวก็เฟี้ยวได้เอาเฮ้ย โอ้โดนไอ้นี่ยิง ตายห่าเลย หมดตัวครับเนี่ยตอนนี้ ยากจน ตอนนี้ยากจนมากบอกเลยครับ กระซวกได้กี่ทีโอ้แค่2ทีโทษที พี่ระดับโหด รถถัง ใครจะชนะ มันชนะวะครับ ฝึบเรียบร้อย นี่ดูรถถังใครจะชนะ โหมันมีไอเนี่ยขี้โกงว่ะ แต่เราก็ชนะอยู่ดีครับ ขายนี่ทิ้งนี้เสร็จเหล็ก ซื้อกันใหม่ดีกว่า 24,000โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ต้องเก็บตังค์เลยได้แล้ว ติดเลย น่าจะเฟี้ยวครับ โอ้ตังค์หมดใช้นี่แล้วกัน โอ้โดนเรียงตัวครับจังหวะนี้ มีปืนเลเซอร์กลัวอะไร ดูมัน missile โอ้โหเราปืนเลเซอร์ ดูเลือดเราเต็มครับดูเลือดมันฮะลดไปแล้วครับ พังแล้วกำ ซื้อรีบกอบโกย นี่ไงเราได้เป็นที่ชัดครับเรียบครับโอ้โหเงินทองไหลมาเทมา อย่างนี้เนี่ย150,000ครับ ผมมีรถถังเลย มีรถถังรถถังต้องมาก่อน เย้ปืนระยะประชิด เย้มันรถถังครับ เอาวะเอาวะเอาวะ เอาดิ ต่อแถวแล้ว รถถังที่กินพื้นที่นะ ยิง ยิงยิงอะไรวะ โอ้โหปืนระยะประชิดโอเคยิงมันยิงมันยิงมัน เอาวะ เย้เย้รถถังเลือดไหลด้วยเพิ่งเห็นโคตรเฟี้ยว โอ้150,000ได้ไหม โอ้ย ไม่น่าได้ครับ รถถังมากันก่อนดีกว่ามาอย่ายิงอย่ายิงพอละ มีกำลังไม่ทราบไฟนี่เรียบเรียบไปได้เนี่ย150,000ตัวนึง ได้แล้วเว้ย150,000ปืนคุ้มกัน เย้เย้รถถังไปสู้ตัว150,000ตัว150,000เลยเว้ย เอาให้คุ้มหน่อยเอาให้คุ้มหน่อย150,000เนี่ย คุ้มหน่อยดิถึกเว้ยถึกเว้ยยิงแหกแหกยับยับยับโอ้โห เดี๋ยว ก่อนอัพไม่ได้ละ อันนี้ 40,000 100,000เก็บ100,000อัพไอ้ฟ้าฟ้าดีกว่าครับ เก็บ ใกล้ได้ละ ชิบหาย รถถังมาก่อนรถถังมากันก่อน ไม่นะ ไม่นะ ไม่ มาแล้วเว้ย รถถังมากัน ชิบหายแล้ว พัง ชิบหาย อย่าพังบ้านหนู อย่าพังบ้านหนูไม่เอา บ้านจะพังแล้ว What the fuck จะแพ้แล้วเนี่ย ไม่เขาต้องไม่แพ้ เราต้องไม่แพ้ จงหายไปซะ ลืมใช้ skill นี้เฉย GG เลย จังหวะนี้ โหดูดิครับ เหลือ600แล้วอะ จบแล้ว เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวเจอ เราโกงงั้นเรามีไอ้นี่ โคตรโกง โหบวกกัน ยังไงเราก็แพ้ เอาเฮ้ยชนะเอาเว้ย เฮ้ย โอ้โห เราแม่งยิงโคตรไกลอะครับ อ๋อ เราแม่ง ดูดิครับ ยิงแบบ โอ้โห ระยะโคตรไกล ตัดกำลังคู่ต่อสู้แต่ระยะไกลเลย ทำไมเราโหดขนาดนี้ 150,000มาเลยวันนี้ ตัว150,000มาแล้ว อันนี้ครับ นี่ เจอตัว150,000ซะหน่อย 150,000เลยนะเว้ย 150,000เลยนะเว้ย เย็ด ไงฮะ โอ้ คนเก่งก็ต้องชนะไปธรรมดาครับ ก็จบแล้วครับสำหรับเกม Y8 ที่ผมเอามาเล่นให้ดูกันนะครับ หลายๆเกมครับ ไม่ใช่เกม Y8 อย่างเดียวครับ เป็นเกมเก่าๆนะฮะ ที่ผมเอามาเล่นให้ดู ก็สนุกครับ สนุกหลายเกมด้วย เล่นเพลินดีครับ เกมเก่าๆเนี่ย ก็ใช่ว่ามันจะแบบเก่าไปเลยนะครับ กลับมาเล่นเกมเก่าๆเนี่ย มันก็ให้ความรู้สึกแบบ ยังไงอะ มันสนุกอะครับ มันสนุกไปอีกแบบนะครับ เกมเก่าๆมันก็สนุก ตามฉบับของมัน เกมใหม่ๆ ในปัจจุบันนี้ก็สนุกในแบบของมันครับ มันก็คนละอย่างกันครับ แต่ส่วนตัวผมชอบเกม เก่าๆอย่างนี้มากกว่าครับ มันรู้สึกว่า สนุกอะครับ ถึงภาพแบบ กระโปกหมาอะไรก็แล้วแต่ แต่มันสนุกอะครับ นั่นแหละครับ ก็แล้วแต่คนชอบครับ ว่าชอบยังไง ก็เอาไว้แค่นี้เลยครับ สวัสดีครับ